เขาก็บอกว่าเราก็ใช้การยิงอย่างเป็นระบบเราก็ใช้โดรนนะคะแล้วก็การสื่อสารเนี่ยแต่ว่ากำลังพลของเราเนี่ยเจ็บบางนายนะคะในชายแดนที่อุบลส่วนช่องบกไม่มีการปะทะเฝ้าระวังระบบเฝ้าระวังตลอดอานม้าไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะที่ศรีสะเกษมีการปะทะที่ซำแตโดนสวนภูผีสัตตะโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าซึ่งระวังกำลังเตรียมพร้อมตลอดแนวและยิงตอบโต้การใช้อาวุธโดยจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ของฝ่ายกัมพูชาตลอดคือเขายิงมาเรายิงกลับนะคะตอบโต้กันอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วโดยเฉพาะการปะทะด้วยปืนใหญ่และลูกระเบิดที่ผามออีแดงและห้วยตามาเรีย ซึ่ง กัมพูชาเนี่ยมี BM-21 เยอะ มึงยิงตกในพื้นที่เพียบเลยที่ผามออีแดงและห้วยตามาเรียกำลังพลฝ่ายไทยบาดเจ็บหนึ่งนายนะคะเรายิงตอบโต้กลับแบบได้สัดส่วนได้สัดส่วนแปลว่าอะไรฉันก็ถามน่ะเอ๊ะมันมาพูดได้สัดส่วนแปลว่าคือ ประสบความสำเร็จ
อืม
เรายิงปืนใหญ่ปืนครกรถถังเน่ยิงหมดเลยปืนใหญ่ปืนครกรถถังตอบโต้19เป้าหมายอย่างได้สัดส่วนคือเส
อืม
ร็จหมด
ไม่ออกนอกเป้าอ่ะ
เสร็จส่วนที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนกัมพูชาก็ยิงจรวด หลายชุดเข้าใส่ยอดภูมะเขือคือไอ้ควายมันอยู่สูงมากเลย
คือมันอยากได้คืนไงมันอยากได้มอเตอร์ไซค์มันคืน
คือพี่ป๊อป 300 คัน
เออ
ไอ้เวนคือพี่ปอเนี่ยไปภูมะเขือมาแล้วพี่ปอเลยบอกว่าถ้ามึงยิงขึ้นมาภูมะเขือเนี่ยคือเหมือนกับแบบเหมือนกับพี่ก้องยิงปืนขึ้นฟ้า
อ่า
มึงก็ไม่ได้บวชหน้าใช่ไหม
<laughs>
มึงไม่ได้แก้บนใช่ไหมเนี่ยคือภูมะเขือมันอยู่สูงมากเลยนะจากทหารนะฮะจากเขมรอ่ะ
อ่าจากพื้นอ่า
จากเขมรเรามองเห็นเขมรเลยนะ
คือเขมรต่ำไงเออเขาเรียกเขมรต่ำ
เขมรต่ำ ตรงนั้นน่ะมันจะมีบ่อน้ำเขาขุดสระน้ำใหญ่มากเลยนะเอาไว้ใช้แล้วตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้าน
อืม
ฝ่ามือเนี่ยโดนเอาแล้วก็จะมี ภูเขาซึ่งเป็นของไทยซ้ายมือเนี่ยคือห้วยตามาเรีย เราก็เป็นถนนที่ไปสู่ ช่องอันม้าช่องคานม้าแล้วก็ทางไปเขาพระวิหารเพราะฉะนั้นถ้ามันยิงเนี่ยขึ้นมาที่ภูมะเขือเนี่ยมันเท่ากับคนบ้ามีปืนอ่ะมี BM-21 มันไม่มีทางยิงขึ้นสู่ภูมะเขือได้เราตัดการติดต่อคือเราไอ้เนี่ย จำได้ไหมที่เราทำลายไอ้ที่มันปีนขึ้นมากระเช้าอ่ะแล้วก็เสาสัญญาณอะไรของมันเรานั่นหมดเลยนะแล้วมันอยู่ในเนี้ยมันขุดไปอยู่ข้างในเนี่ย
อืม ไอ้กระเช้า ครับ
ทหารเนี่ยวันนี้เล่าได้แล้วเพราะก่อนจะเล่าเรื่องอะไรจะต้องถามทหารก่อนคือพี่ไม่ใช่นักข่าวแบบว่าที่ เล่าเปะป่า อันนั้นไม่
ลูกคนแรกลูกคนแรกบอกก่อน
พี่รู้คนแรก <laughs> แต่พี่ไม่ได้บอกก่อนพี่พูดคนสุดท้ายแต่พี่พูดละเอียดกว่าคือมันเป็นเบิร์มธรรมชาติมันเป็นเบิร์ม
เออไป <laughs> อ่าอ่า
มันเป็นหินชั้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 นซึ่งแข็งแรงมาก
อ่า
แล้วมันก็มุดไปรวมอยู่ในนั้นเป็นร้อยคนเลยนะ
อ่า เป็นบังเกอร์ธรรมชาติอ่ะ
เป็นบังเกอร์ธรรมชาติของมันทหารทำอะไรบ้าง ทอยอ่ะมันทอยกองอ่ะ
อ่า
น้อยหนาทอยเข้ามาเนาะน้อยหนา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 
อ่าอ่า
เธอใช่ไหมไอ้บังเกอร์ธรรมชาติมันยังไม่หักไม่แตกไม่อะไรเลยนะ
อืม
เสร็จแล้วก็รอจนแบบว่า 2-3 วันอ่ะโอ้โหคลุ้งไปหมดเลยอ่ะ
เหม็น
โอ้ตอนที่พี่ขึ้นไปภูมะเขือนะเขาก็ชี้พี่ดูตรงนี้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 
อืม
และตรงที่พี่ยืนพี่บอกว่าแหมดีเนาะคือแบบเขาทำเสาธงชาติใช่ไหม ดีนะตรงนี้แบบทำที่ยืนเคารพธงชาติแบบเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเลยนะเขาบอกไม่ใช่พี่ข้างใต้ก็มีเยอะ <laughs> พี่กระโดดเลย
เออ
เนี่ยถ้ามันยิงขึ้นมาบนนี้คือมึงบ้าเข้าใจป่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่าเองอยู่ต่ำมากมันเป็นเหวลึกมากเลยอ่ะ มันเป็นเหวลึกลึกลึกเลยแล้วถ้าเองเอาปืน BM21 ยิงมาเท่ากับเองเป็นบ้าแล้วล่ะเองยิงแก้บน
อ่านี่ถ้ากับเรายึดชัยภูมิที่ได้เปรียบเอาไว้คุมพื้นที่เอาไว้จุด่สูงคม
สงคมใช แล้วก็รั้วที่ทำเนี่ยทำโดยพี่น้องประชาชนและก็คนสันติอโศก
นะ อืม
พระสงฆ์องค์เจ้า แบบลูกเด็กเล็กแดงคนเปราะบางนี่มาทำรั้วนี่หมดเลยนะฮะเนี่ยทำรั้วเลย
อืม
แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเธอคิดดูอ่ะมันยิง BM 21 มาเนี่ยไอ้ตรงนั้นฝั่งหน้าของไทยตรงหน้าขวามือเนี่ยโดนเอาแล้วก็ตรงภูเขาหน้าของไทยและข้างล่างเนี่ยคือเหว
อืม
มันยิงขึ้นมาได้ยังไงมึงต้องบ้าแล้ว ถ้ามึงบวชลูกกูว่าไปอย่างนึง <laughs> เนี่ยตอนนี้พี่บอกโอ้ดีเนาะนี่เขาบอกข้างใต้นี่ก็เยอะอยู่ <laughs> มันอยู่ในเป็นเมืองเลยนะที่เนี่ยเป็นเมืองเลย เป็นเมืองเลยนะด้านซ้ายของเราเนี่ยมันจะเป็นลดหลั่นลงไปซึ่งเป็นที่ที่มันปีนขึ้นมา
อืม
นะคะด้านซ้ายเนี่ยทางซ้ายเนี่ยเราเดินลงไปข้างล่างเนี่ยเดินไปข้างล่างเลยแล้วเป็นเหวเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีบ้านเลยเป็นหมู่บ้านเลยมีห้องน้ำมีต่างๆนานา เนี่ยค่ะ ทหารบอกว่าเนี่ยเราก็เทปูน
นี่ผบกองพลอะไรเนี่ยครับสะพายปักกระเป๋าเนี่ยผบ
แบบ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม <laughs>
<laughs>
พี่เป็นเราเป็นนักข่าวสองคนแรกเท่านั้นนะที่ขึ้นภูมะเขือ
พี่เป๊ปไปด้วยวันนั้นเออ
ใช่พี่เป๊ปไปด้วยพี่เป๊ปไปด้วย เนี่ยนะฮะแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยแล้วข้างบนเนี่ยมันสูงมากแล้วมันสร้างบ้านสร้างเมืองมา15 ปีผ่านมา10 รัฐบาลถึงจะเอาได้เอาอยู่ได้ในวันนี้ นี่ไม่ใช่อ้วนนะคะคือลมมันเข้าไปอยู่ในตัวพองไปหมดเลย คือลมแรงมากแล้วหนาวมากและไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่ยืนข้างหลังพี่เนี่ยทางเขมรขุดรูเข้าไป เขมรขุดรูเข้าไปอยู่ในนี้เลยเนี่ยนี่คือภูมะเขือค่ะ นะคะซึ่งเขมรก็ยิงขึ้นมาตลอดเลยทางเราก็ยิงตอบโต้ไปนะคะตรงข้างขวามือถ้าเห็นอีกทีหนึ่งขวามือ เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่มีสแลนกั้นเนี่ย อันเนี้ยคือเบิร์มธรรมชาติ
อืม
ที่มันซุกเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะเป็นร้อยคนมันขุดลงไปในรู ถ้าต่อไปนะนะคะเราจะเห็นถัดไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีผ้าคลุมสีเขียวลายพรางเราจะมีที่อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่
อ่า
มันขุดรูเข้าไปอยู่ใต้เนี้ย ใต้นี้เลยอ่ะเราเลยใช้ทหารอากาศไม่ได้ อันนี้ตรงนี้ก็ใช่มันอยู่ใต้เนี่ยเป็นร้อยเลยนะ แล้วก็ถ้าเราถัดตรงนี้ไปทางขวามือนะคะเราจะเอาผ้าคลุมเอาไว้ไม่ใครเห็นนั่นคือสิ่งที่อยู่ในนี้ไง
อืม
ฝ่ายไทยจึงใช้ปืนใหญ่เข้าควบคุมพื้นที่นั่นคือปืนใหญ่ของเรา
อืมแล้วคิดดูยิงจากที่สูง
เรายิงจากที่สูงลงไป
อ่า
ทางด้านทิศใต้ของภูมะเขือและยิงกระสุนส่องสว่างในจุดที่ตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารค่ะ นะเรามีปืนใหญ่อยู่บนนั้น2กระบอก บัลเลอร์เลยฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไปยืนพิง <laughs> และทหารก็เลยบอกว่าพี่ปองเดินออกมาบอกทำไมนั่นคือปืนใหญ่ <laughs> ฉันก็ไม่รู้เนี่ยมันสร้างนี่เขาสร้างเองนะเขมรสร้างหมดเลยแต่ถนนเนี่ยเราทำสมัยพี่ออฟอ่ะ
อ่า อ่า
พี่ออฟทำเนี่ยตรงนี้คือภูมะเขือหมดเลย
อืม
ทั้งหมดเลย แล้วสูงมากเป็นเหวมากนะคะ แล้วก็ทหารตอนเนี่ยที่เขาเทปูนเนี่ยมันแม่ดีเนาะเรียบร้อยเทปูนให้เรียบร้อยเชียว <laughs> ก็เป็นมันไม่ไหวพี่มันไม่ทัน <laughs> เราก็เนี่ยตรงเนี้ยขวามือจากธงชาติเนี่ยนะคะก็คือปืนใหญ่2กระบอกอยู่ตรงนั้นใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่รู้ลากขึ้นไปได้ยังไงตอนที่ยึดได้เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์300กว่าคัน เขาก็เอามอเตอร์ไซค์ถอดป้ายนะแล้วโยนไปข้างล่างเลยนะ
อืม
ทะเบียนมันอ่ะ
อ่าอ่าอำนาจทะเบียนไป
แล้ว เอามอเตอร์ไซค์แจกทหารทุกคนเลยเอาไว้ใช้งานวิ่งขึ้นวิ่งลงภูมะเขือแล้วก็มีรถกระบะ4คัน
อ่า อ่า
ยึดหมดเลย แล้วก็มีบ้านช่องห้องหอของมันเต็มหมดเลยแล้วมันบอกเอาไงก็ได้ขอโต๊ะทำงานคืนได้ไหมมึง <laughs> ขอโต๊ะทำงาน
ต้องทำงาน
ตัดไม้เบ้อเร่อเลยอะโต๊ะใหญ่มากต้องถามพี่เป๊ปนั่นคือที่ภูมะเขือที่มันยิงขึ้นมาเราก็เลยรำคาญแม่งยิงมันเลยปัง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 ก็จบไปส่วนที่สุรินทร์นะคะที่สุรินทร์ช่องจอมช่องเปลือช่องละยีกัมพูชาก็ยิงเข้ามาเราก็ยิงตอบโต้นะคะ แล้วที่ตาควายกับเนิน350กัมพูชายังพยายามยิงอีกด้วย BM21 เอารถถังโจมตีระยะไกลกระสุนเนี่ยตกในพื้นที่และบนถนน ฝ่ายไทยก็ตอบโต้โดยตอบโต้อย่างมีสัดส่วนคือมึงยิง10กูยิง10อ่ะนะคะขณะที่พื้นที่ช่องกลางยังไม่มีอะไรตามเมืองค่ะตามเมืองก็ปะทะกันนะคะเมื่อคืนนี้จนถึงเช้านี่คือบทสรุปจากภาค2นะคะภาค2จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะก็ มีกระสุนมาจากทาง เขมรเหมือนกันบุรีรัมย์ที่สายตะกูก็มีเหมือนกันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีแต่ BM21 ทั้งสิ้น
อืม
เขาบอกว่าคือหนุ่มคนนี้เขาอพยพมาแล้ว
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไปอยู่ที่พักพิงนะคะบ้านของเขาอยู่ที่สระแก้วสภาพบ้านเนี่ยถูกทหารกัมพูชาเอา BM21 ยิงเข้ามาในฝ่ายไทยแล้วมาโดนบ้านเขาเสียหายทั้งหลังเนี่ยค่ะ
โอ
เนี่ยค่ะ
้
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่อพยพ เขาบอกว่าเขาอพยพมาหลายครั้งแล้วอพยพคราวนี้เขาไม่มีบ้านให้กลับพ่อกับอาปลอดภัยดีไม่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ให้ออกมาอยู่ที่ปลอดภัยแล้วส่วนหมาก็ปลอดภัย2ตัวอีก2ตัวนั้นวิ่งไปหาระเบิดไม่ยอมไปไหนก็ไม่ยอมออกแต่ทุกตัวเนี่ยปลอดภัยดีหมาทุกตัวปลอดภัยพ่อปลอดภัยอาปลอดภัยสุดท้ายแล้วเนี่ย ทำถามว่าทำไมอ่ะที่เหลือทำไมยังไม่ยอมอพยพ น้องคนนี้ก็เล่าว่าพวกเราอพยพกันออกมาหมดแล้วทั้งเด็กและคนแก่แต่พ่อไม่ยอมเนื่องจากว่าอาเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชเดินเองไม่ได้ต้องคลานเข่าแล้วตามองไม่เห็นต้องอยู่เป็นเพื่อนน้องอ่ะพ่อห้องของอาเนี่ยเป็นห้องที่เราทำขึ้นมาใหม่เพื่อให้อาได้อยู่แบบที่สภาพที่อยู่ได้ห้องน้ำก็เป็นแบบราบเพื่อคลานไปนั่งศูนย์อพยพไม่มีสำหรับผู้เปราะบางอ่ะพ่อก็เกรงใจคนอื่นจึงตัดสินใจว่าอยู่บ้านกับน้องชายตัวเอง
อืม อ่า
อันนี้คือสิ่งที่ศูนย์อพยพต้องคิดละ
ปรับอืม
กลุ่มเปราะบาง นะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยแล้วเขาก็เอาภาพเนี่ยมาดูบอกว่า
โอ้โห
ดูสิ
หมดเลย
BM21 ตกใส่บ้านจนได้รับความเสียหายแล้วบอกว่านี่แล้วก็ บ้านที่ตั้งใจสร้างขึ้นมากับมือเหลือแต่ความทรงจำ แล้วเขาก็โพสต์ถึงว่า บ้านเราผิดอะไรหมาเราผิดอะไรปู่เราผิดอะไรย่าเราผิดอะไรหมู่บ้านเราผิดอะไรมาทำร้ายพวกเราทำไม นี่คือการที่เขมรน่ะยิงสเปะสปะ ยิงแบบไร้ใจอ่ะมันคนไร้ใจอ่ะตกใส่พลเรือนอันนี้ยอมไม่ได้ทำไม่ได้วันนี้การเจรจา GBC ก็จะด่ามันเรื่องนี้แหละค่ะ แล้วบ้านเขาก็ดีเนาะ